Konnichiwa.
ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กันด้วย สวัสดีรอบเช้าวันนี้ตื่นเช้ามานี่มีเกมใหม่มาแล้วนะครับนะ รอบที่แล้วเรารีวิว demo กันไปแล้วใช่ไหมเกมนี้ Rio Fantasia นะอ่านถูกไหมไม่รู้นะ เป็นเกม3ช่องนะ นี่กดเข้าไปดูก่อน นี่ ตามคาดเกม3ช่องซื้อ free spin ไม่ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้น feature จะเหมือนกับที่เราบอกไปเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ซึ่ง เกมดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเกมเค็มๆปีๆนะ ตรงกลางเนี่ยจะสุ่มสัญลักษณ์ Y มาแล้วก็ถ้ามันเข้าหน้า free spin ของมันเนี่ยหน้า feature มานะมันจะให้สุ่มตัวคูณระหว่าง5ถึงคูณ20ไหมเดี๋ยวกูดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ถ้าจำไม่ผิด ถูกต้องนะแต่ถ้าไม่เปิด feature นี้มาก็จะได้แค่ช่องกลางแค่คูณ2เต็มที่แล้วไม่มากกว่านี้แล้วนะเพราะมันได้แค่นี้แหละนะส่วน ถามว่าเข้า free spin ง่ายไหม demo เรารีวิวกันไปก็ไม่ได้ยากมากนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็พอได้ลองดูได้นะ เหมือนที่บอกไปเกมนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเปิด auto ไปเลยนะครับนะ30หมุนดูซิ อุ้ย25 บาท feature กูไม่มีเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอเคมาแล้วโอ้ยอุ้ยตรงนี้อุ้ยสวยเอ้ย เอ้ย วายเต็มแหนบวายเต็มแหนบ โอ้400ตรงนี้ นี่ แต่ไม่ได้บอกนะมันมี feature วายเหมือนที่บอกไปก็นะแต่ตรงกลางมันก็จะได้แค่คูณ2มันก็ไม่ได้เยอะกว่านี้แล้วแหละนอกจากจะเปิด feature พิเศษไอ้ที่หมุนหมุนติ้ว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 ที่ได้คูณ5นะลุ้นคูณ5ถึงกับคูณ20นี่แหละเหมือนที่บอกนะ ก็ตามนั้นนะแต่โดยรวมก็ ถ้าเทียบกันระหว่างเกม3ช่องหลายๆเกมอย่างเช่นเกมมัวเอยเกมเสือเอย ยังมีความคิดว่าเกมนี้น่าจะดูดีกว่านะโดยเฉพาะเกมมัวแม่ง ไม่ค่อยโอเลยตำลึงทองพอไม่มาแล้วพวกนี้ก็แม่งจ่ายเบาด้วยแล้วพอเปิด feature มาก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะจ่ายด้วยนะ โอเคโย เอาหมดแล้วเหรอ อะไรวะ30หมุนแม่งรวดเร็วเลยโอ้แสดงว่าว่าวเยอะแล้วเนี่ย แต่ตามที่เห็นนะเนี่ยเหมือนที่บอกคือฟีเจอร์ ที่มันเปิดสุ่มคูณมาเนี่ย ก็มายากอยู่นะเพราะว่าตอนที่เรารีวิว demo ไปก็ไม่ได้มาดีขนาดนั้นนะครับปั๊บโอ้นี่ถ้าได้สีม่วงนี่แจ่ม เสียดายแม่งไม่ได้ นี่โดยรวมก็120หมุนแล้ว ใช่ไหมหรือว่า90 120แหละ ยังไม่เข้าเลยสักรอบหนึ่ง โหหายไปแล้ว101โอ้ดูอยู่นะเฮีย ฮะ ปกติเกมใหม่นี้เรารีวิวกัน1,000อะนะพี่คิงจะมาเผื่อสัก1,000ได้ไหม ค้างนานอย่างนี้ไม่ได้เพราะมึงโอ้โหนึกว่าเข้าแล้วเมื่อกี้ มารอบเดียวแล้วก็ไม่เข้าด้วยโอ้โห เอาแล้ว เนี่ยถ้าปกติเกมใหม่ๆเข้ามาเนี่ยพี่คิงจะมาเผื่อกันเหนียวไว้1,000แต่เกมนี้กูให้500เต็มที่แล้วเพราะเหมือนที่บอกเกม3ช่องนี้ไม่ใช่สไตล์เราเล่นอยู่แล้วนะ จะได้ทำใจไว้ว่าเจ็บตัวไม่เยอะนี่ คูณ2 7 บาทแม่ถ้าเป็นไอ้ม่วงๆเมื่อกี้น่าจะได้สัก100แล้ว หายแล้วไหมครับกำไรกูเมื่อกี้300กว่าๆเข้าไปอ่ะเข้าไป เข้าไป โอ้โห เริ่มได้กลิ่นความเค็ม ของน้องๆ เข้าเถอะอ่ะ เข้าเดี๋ยวนี้ไม่เข้าอีกอะไรวะ โอ้3 รอบแล้วเนี่ย อ่ะ50ไปเลยไป4 รอบเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า โอ้โหไอ้เหี้ยมันเข้ายากจังวะของจริงเนี่ย ตายห่าแล้วเว้ยเฮ้ยแบบนี้ เข้าไหมรอบ5นี่ โอ้โห ยัดพร้อม ของจริงหนักหน่วง เข้าจนกูไม่ลุ้นเลยสัตว์ ดู มาไม่มาโอ้โหไม่มาจริงว่ะครับ7 ครั้ง โอ้โหหนักหน่วง แล้วค้างนานก็ไม่เข้าแม่งนึกว่าจะเข้าเลยนะไอ้สัตว์ ค้างนานแม่งก็ไม่เข้า โอ้ เข้าเถอะเหี้ยเข้า เข้าไม่เข้าโอ้ โอ้ เชื่อ โอ้กูละเหลือเชื่อ8 ครั้ง โอ้มาลุ้นเอาแบบนี้ดีกว่าเนี่ยเอาจริง จังไรมาก นี่ดีที่เอามาไม่เยอะด้วยถ้าเอาเยอะเอามาเยอะนี่กูจะเจ็บปวดกันนี้อีกนี่เราไม่ได้เล่น bet สูงนะ bet 5 bet 6 2 bet เองเนี่ยยังไม่ได้ขยับ bet ไปไหนไกลเลย เนี่ยมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหเฮ้ยได้60 บาท ยอม เข้ายากแล้วเสือกไม่จ่ายอีก อ่ะ เราไปลอง bet สูงๆดีกว่าไหมครับเผื่อฟุกแตกหนักๆสักทีนึงอ่ะ bet 9แล้วกัน เดี๋ยวเลขอันนี้เกินมันจะอันนั้นนะ เลข10เดี๋ยวมันลงท้ายด้วย0นะมันจะเสีย0เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด อุ้ย โอ้โหแม่เอ้ยได้ เบาไปนิดนึงเสียดายลายไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ได้ดอกละร้อยอุ้ย มาสัตว์มา มา เปิดไม่เปิดโอ้โหยี่มึงจะยากเย็นอะไรขนาดนี้ โอ้ยยี่ม่วงม่วงนี่เข้าทีนี่หนักหนักเหนียนเลยนะ แน่นๆนะยี่ภาษาใต้เรียกแน่นๆภาษาใต้เรียกหนักเหนียนภาษากลางก็เรียกแน่นๆแน่นตึบแน่นตึบ โหดอง เฮ้ย ผางโอ้โหไอ้เหี้ยไปจับเขียว แต่ก็ทรงๆกันเนี่ย300ก็อยู่นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะ80หมุนไปเลยไป เอา แม่ มันต้องเปิด2แถวแบบเมื่อกี้นะมันถึงจะแบบบึ๊บบึ๊บหน่อย100สุดท้ายแล้วครับ โอ้อุตส่าห์เปิดมาดีนะเมื่อกี้ได้300กว่า โอ้เข้ายาก free spin แม่งเข้ายากมาก มึงกับกูนี่น่าจะห่างกันแบบสักพักใหญ่ๆเลยไหมครับอุ้ย โอ้ย200โอ้ ดีใจทำไมยังเข้าเนื้ออยู่ไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ โอเคเปิดมาคูณ20แม่งเลยไอ้เหี้ย คูณ5ไม่เอาคูณ20 5ทำไมทำเหี้ยอะไรไม่เอา20นั่นแหละโอ้โห ดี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 โอ้ยสัตว์3 บาทพ่อมึงตายโอ้ โอ้โหเข้า2 รอบจังไร2 รอบเลยไหมครับ ไปเถอะ พอเถอะมึงกับกู เปิดไหม ไม่เปิด อุ้ย ไอ้ตัวไม่ติดแถวล่างโอ้นี่ถ้าติดตรงนี้ด้วยสวยเลย โอ้เป็น300ที่ยาวนานมากนะยี่มึงดู ผาง5 บาท เนี่ยดูสีม่วงแม่งโคตรโหด40 50ตลอด100สุดท้ายไหมครับ ถ้าเปิดรอบนี้อาจจะฟลุก โอเคเปิดสวยๆสิเยี่ยสักรอบหนึ่งตัวสีสีเนี่ย โอ้แดง โอ้ แม่งเข้า3 รอบไม่ได้ช่วยเยี่ยอะไรเลย รอบสี่แม่งดิ มาแล้วไหมครับโอ้รัวเริ่มมาแล้วเว้ยเริ่มมาแล้วเว้ย เริ่มมาแล้วเว้ย ดอกนี้หาง โอ้ พอ ครบหมุนมาดีกูพอแล้ว กำไร280กว่าไหมครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าไหมครับกูดูทรงแล้วถ้าฝืนน่าจะหมดโอ้ยเหี้ยอะไรครับก็ sorry อะไรลงคอไอ้เหี้ย พอแล้ว กำไร284 บาทนะครับแยกย้ายโอ้โหเยี่ยมมันรัว2 รอบติดเลยเนี่ยตอนท้ายเนี่ย โอ้แต่เสียดายลายแม่งไม่สวยที่ถ้าตัวสีสีมาสักตัวน่าจะหลุดได้นะครับนะอ่ะโอเคไหมครับ ฝืนต่อน่าจะหมดแต่ดูทรงแล้วก็ จะด่าแม่งก็ด่าไม่ลงอีกได้กำไรเฉยแต่ก็เกมแม่งก็เข้า free spin ยากนะกูบอกเลยพอมันไม่เข้านี่แม่งก็ว่าวกระจายเหมือนตอนแรกที่เราเล่นเมื่อกี้เห็นไหมแม่ง200หมุน300หมุนนะแม่งไม่เข้าเลยมึงเห็นไหมแต่พอบทมันจะเข้าเนี่ยมึงดู4 รอบติดปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะแต่ก็ไม่ได้จ่ายดีได้จ่ายดีอยู่ไม้เดียวนะก็ถือว่าเน่าอยู่นะครับนะอ่ะโอเคไหมครับสำหรับเกมใหม่ Rio Fantasia เป็นเกม3ช่องนะสายปั่นน่าจะถูกใจพวกที่ชอบเล่นเกมวัวเกมอะไรอย่างงี้นะโดยรวมฟีเจอร์ด้านนอกพี่คิงว่ามันโอเคนะมันมีไอตัวน้องเนี่ยมันเปิดฟีเจอร์ให้บ่อย แล้วก็ถ้าเข้าดอกน้องม่วงถ้าเข้าไอตัวสีม่วงเมื่อกี้ไอเพชรม่วงเมื่อกี้ก็แรงอยู่ราคาโอเคอยู่อ่ะก็ถือว่าจ่ายแน่นอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวกลางเนี่ยแม่งเปิดยากเหลือเกินตอนแรกนี่พอมันจะบดมันจะฟุกมันจะมามันก็มาเองแต่เหมือนที่บอกเนี่ย สี่ไม้มึงเห็นกำไรไหม 200 กว่าเองมี bet 9ด้วยแต่จ่าย500นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับ bet 9นะครับนะอ่ะโอเคไหมครับถือว่ายังเก็บกำไรกลับไปได้นิดหน่อยก็ยังเอาไว้ก่อนนะมีใครจะ หวังหลักพันหลักหมื่นอะไรก็ตามใจเขาไหมครับกลัว200เนี่ย เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับโอ้โหนี่มันอยู่เมื่อกี้เกือบหมดแล้วเหี้ยเหลืออยู่80นะอ่ะโอเคไหมครับเดี๋ยวค่อยมาต่อวันนี้นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่นำเล่นตามชมบันเทิงตัวที่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ